กูเป็นคนนั่งแค่ลูก
เอ้ยลูกว่านะเว้ยลูก
for Timmy ถึงทิมมี่ของทิมมี่
เฮ้ย แน่จริงไอ้นี่เปล่าแน่จริง เล่นกินเฮลกันเปล่ากินเฮลกินเฮล
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เครื่องเรากำลัง take off ลง ใช่ปะ
ฮะ
ทอกเอฟเอ้ยโอ้ยโอ้โหตกใจ
เทคเทคออฟนานเลยสัตว์เทคออฟนานเลยเหี้ย
take off หรือ landing วะปอน <laughs> กูลืมอ่ะ
แต่
เทค
ตกหลุมอากาศหรือเปล่า
ผู้โดยสารเครื่องบินลืมไปแล้ว
เอ๊จะบอกว่าเราอาจจะอยู่ตอนกลางคืนนะเพื่อน อ่า
ทำไมวะ ข้างนอกมืดเหรอ
ใช่มันมืดมากเลย เอ
อาจ
โอ้โหอย่าง
๊
อาจจะตอนเริ่มเกมใหม่ก็ได้ดี
ดำ <laughs> ขาลอยเอือ
อะไรนะหำลอย
ขา
ฮะ เงย ตัวอะไรแดงๆไม่รู้ตี มึงอยู่ไหนตี
เฮ้ย คนป่า
มึงเห็นไหมตัวแดงๆตัวมันแดงมากกูกำลังคานเข้าไป
กูเห็นนะแต่ว่า กูเห็นมือมึง
กูกำลังคานไปอื้อ
กูเห็นมือมึง กูเห็นตัวมึงแล้ว แล้วก็สลบไป
ล้มลงกับพื้น
โอ้นี่มัน
เยอะ
ฟื้นขึ้นมา
Skinhead นี่นะ
โอ้โหเต็มจอ
เว้ยสกรีนเอ้ย ทุย เซนเซอร์เซนเซอร์
ว้าย หันมาแม่งดำเต็มจอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มุกนี้พอเหอะมุกเนี้ยพอแล้วพอแล้วพวกเนี้ย
อะไร ไม่กูตกใจมึงไงหันไปดำเต็มจอ
แล้วทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเต้มึงทำอะไรอ่ะ
กูมองมึงข้างจากข้างบนไงมุมมองกูมันเหมือนคนตัวสูงอ่ะจริงๆเออ
เหรอวะ เต้เต้เหยียบออกหน่อยดิกูขอทำอะไรบางอย่าง โถ
ไม่ได้
โถ
เซนเซอร์เซนเซอร์
โถ โถ โถ
นี่เนี่ย
เกมนี้มา18บวกอยู่แล้ว เต้ มึงใส่ชุดแอร์โฮสเตสกูก็ใส่
อ้าว แอร์โฮสเตส โอ้โหเดี๋ยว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 พุงปิ้นเลย <laughs> พุงปิ้นเลยอ่ะ
อะไรอะ อะไรนะ ตอนนี้เราต้องหาไม้ไปเต้เราจะไปสร้างบ้านกันเฮ้ยเต้อู้
มาทำไมไม้
ใช่เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า
อู้เต้ เต้
achievement ประจำของเกม Survival อยู่แล้ว
เราลงมาอยู่ใกล้เขาเรียกพื้นที่ เขาเรียกอะไรวะที่มันมีแคมปัสแผนที่
พื้นที่ พื้นที่
แล้วก็มีของอะไรต่างๆนานาเราลงไปเอากันไหม
มีแคมปัสด้วยเหรอ
แคมปัสก็คือเข็มทิศไง
มันไม่ใช่ขนมหรอกเหรอ
มันคอมพาสไม่ใช่เหรอ
ไม่ เออนั่นแหละเรียกคอมพาสก็ได้ไอ้เหี้ยกูเรียกผิดขอโทษได้ปะล่ะพูดแล้วเอามันออกไหมเรามันไม่เกี่ยว
อะไรวะ
หยอกหยอก
โอ้ อ้าวตัวนี้ชุดที่เปลี่ยน
ไม่เคยกลัว
เช
ไม่กลัว
ปะทะละทะแท้แท้แท้แป๊บหนึ่ง
นี่พี่เอก
คาบไม้ตีหัวมึง
เออว่ะเอ้ยมึงมีไอ้นี่ด้วยเหรอ
หัวกระดูกอ่ะมันต้องใช้หัวกระดูกในการทำไม้ตีหัวพ่อ
ไอ้ กะโหลก นี่ไง นี่ไงหัวกระดูก
เฮ้ยมีปะ ขอสักอันหนึ่งดิ
กูมี
นี่ไงได้ละอันหนึ่งขอคราฟไม้ตีหัวพ่อ
เขาเรียกว่าสครับ
แล้วก็
สเกล
คอมไบ
ฟาดเข้าไปหนึ่งทีตายละ
นี่ damage แรง ตีดังป้อง อะไรอ่ะ
เฮ้ย เราไม่ต้องรู้จักมันดีดีกว่าเฮ้ยว่าแต่มัน shortcut ได้นี่หว่า จำได้มัน shortcut ได้ โอเค shortcut เป็นอันนี้ โอเค
บอกเลยว่า
มาเต้
คลิปนี้น่าจะ18บวกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube
เกมนี้ 18บวกอยู่แล้วเว้ย
เพราะว่า YouTube มันกดมันแรงขึ้นทุกวันทุกวัน
ทูบไม่แบนหรอกเชื่อกูดิเขาไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
ไม่แบนล่ะถ้าช่องกูหายกูจะโทษใครล่ะ
โทษ ตัวเองเพราะตัวเองเป็นคนโอ้โห
จะโทษตัวเองมันก็ไม่ได้เอ้ยเฮียตกใจ
เรามาเก็บแค่นี้เองเว้ย
อี มึงทำให้กูดูแย่
เอ้ยแต่ว่า โอ้นี่ไง แล้วก็มี
ว้าว
compass ใช่ไหม
แผนที่ที่อะไรอะ
นั่นแหละอ่านว่า compass แผนที่อะไรไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าโอ้ตรงนี้มีเอกสาร
เอกสารมันอ่านว่า
อาจอยรูทก็อดมันพูดถึงพระเจ้าอ่ะ
เหรอ
มาเก็บดิเห็นเก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ได้ไหมเนี่ย เอ้ยเต้ทางนี้วะ
กดอะไรวะกด L
แป๊บนึง
อ๋อกด L ในการเปิดไฟฉายเอ้ยไฟแช็ก
กด L ใช่ใช่
เราจะลงจริงๆใช่ไหม
เฮ้ยลงจริงๆ เชื่อใจกูกูดูแลมึงได้
ให้มันจริงอย่างที่ปากพูด
ในเมื่อกูเป็นเจ้าบ้านนะเว้ยเต้กู ขอนำ ขอเดินนำ โอ้พื้นที่โล่งด้วยมึง
อ้าวไม่เล่นกับกูเลย
โอ้โหกอ้ลัม
โอ
กูแทงเลยเสียบ
มาดิ
เสียบ
ไม้ตีหัวไม้ตีหัวพ่อไม้ตีหัวพ่อ
เสียบ เสียบเออสตัน
ไม้ตี
เสียบกูเสียบกูเสียบ
ไม้ตีหัวเอ้า
กูเสียบ เสียบ
ไม้ตีหัวพ่อ
เสียบเออตีไป
เออ
เออสวย
ล่วง
เสียบเสียบ เสียบ นี่เวเต้อาหารของเรามื้อนี้มึงกูให้มึงชำแหละแล้วให้มึงตัดภาพเอา
เดี๋ยวกูแบกก่อนแล้วกันแบกเอาไว้แถวๆที่ราบๆที่ราบๆเลยวะ
เออ เออ
ที่เรียบๆดิ
โอเคแป๊บนึงเอ้ยเต้เต้ยกออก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 
<laughs> วะ ฮะ
ไม่ชำแหละมันเหรอเดากระดูกใช่ไหม
เปล่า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 
ถ้างั้นเอากระดูกเออ
หรือจะชำแหละกระดูกเลยอะเพราะว่า
อ่า
อาหารตอนนี้กูยังมีอยู่
อ๋อ CPU ร้อนนิดหน่อย
หลังจากนี้จะมีเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งปิด noise suppression นี่เฉย
โอ้โอ้
เพราะว่าเราต้องการกรีดแบบ original
ปิดไมค์ไปแล้วมั้ง เต้ ไปก้มลงไปเฮ้ยให้กูเดินนำดิมึงจะเดินนำจริงเหรอ
อ่ะนำไปดิอ่ะนำก็นำอ่ะ
กูจะพามึงไป เออกูจะพามึงมาเอาของอะนี่ โอ้ขวาร้ายซ้ายอับปีข้างหน้าก็มีข้างหลังพอกันโอเคงั้นกูไปขวา
อับปีทางด้านขวา
กูเชื่อว่าข้าง ทางขวา
อับก็อับปีพอกันวะ
น่าจะมีนะ
อับปีพอกัน
เออ ทางขวากูว่ามีนี่ไงมีตัวจริงด้วยมา
เออ
เข้ามา
อืม
มึงเข้ามา
อืม
เต้กดค้างว่าชาร์จได้เต้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายกูจะตายกูจะตาย มึงมา ตาย
โอเคตัวนี้ตาย ใบไม้กูก็หมด
เฮ้ยเต้โดน หมดเหรอ
หมดแล้ว
โอเคงั้นกูใส่ได้อีกแค่เซตเดียว โอเค เอาละวันนี้ไม่ต้องชำแหละมันแล้วเพราะเราเพิ่งกินอาหารมา เผาแม่งเอากระดูกนี่แหละ เออว่ะพูดแล้วก็โอ้ยกดวอลขึ้นมาทำเหี้ยอะไร
โอ้ย
โทษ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  ทางนี้มีให้ลงไปเดี๋ยวกูลงไปก่อนนะว่ามีอะไรหรือเปล่า โอ้โห
เฮ้ยไหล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 
เอ้ยอะไรอะกรีดดังทำไมแล้วดูโทษกูตกใจหมด
กูไหลกูไหลกูจะไหลกูจะไหล
นี่เต้ขวาน
ไหนขวาน
ขวานเอาขวานนี่ไงขวานขวานดีเต้ขวานดี
โอ้ย
ทางนี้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 ขวานดี
ไหนขวาน
นี่ไง
ปาด
มีขวานดีขวานสีดำไง มันดีมากเลยด้วยขวานอันนี้มึงรู้ป่ะ
โอเค ไหนๆก็ลงมาแล้วเก็บไปให้หมดเลย ไม่นึกเลย
เป็นไงการมา part แรกไม่ต้องรีบสร้างบ้านไงเรียกมาเก็บของให้เพียงพอก่อนเพราะไงสร้างบ้านเราก็ได้สร้างกันอยู่แล้วนะ
ใช่
ไม่รีบอยู่แล้วการที่เรามีขวานแล้วเราอยู่ใกล้พื้นที่อุ้ย
<laughs>
โอเคจังหวะนี้เต้เราก็ต้องขึ้นไปข้างบนเว้ย
อ่ะลูดตูดขึ้นไปอ่ะดมดมขาเข้าไป
ดมตูดขึ้นมาเลย อ๋อทางนี้มันเฮ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยสะดังเลยเต้กูขอแทรกออกไปก่อนไปเช็คดูว่าปลอดภัย
อ๋อปลอดภัยแต่ไม่มีเฮ้ย
โอ้ เต้
ว้าว
มีหลักฐานตรงนี้ด้วยเดี๋ยวพอเช้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยไอ้นี่กันดีกว่าตอนนี้เรามา เราจัดวางของกันดีกว่า
จัดว่าก่อน
หาทรัพยากร ในเมื่อเราได้ขวานมาแล้วเว้ย
โอเค
เราต้องช่วยกันตีอ๋อ ตาบ
ไอ้บ้า
มันแน่นไงเสียงมันแน่นโลมไปทางนู้น เกตตัดต่อ
โอเคไปเอาไม้
มึงตัดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแบกขึ้นในนี่แบกวางก็ได้เดี๋ยวกูตัดไม้ให้ โอ้ยไม่เกิดเอ้ยเฮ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 ้ยอะไรอะเสียงไฟตุ๊บตับแล้วมันเอาจะมาใจ
เกิน โอ้
อือ อือ อืออือ ไม้ล้ม โอ้โห พุ่ง
อือหือ
กว่ามันจะแปรสภาพ ขาดเดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ย
อีกอันเดียวอันเดียว
ขอวางไอ้ตรงนี้ด้วย
นี่แน่ครบแล้ว
โอเค
วางแคมไฟ
กัน ใช่เราต้องวางแคมป์ไฟใหญ่ไปเลยเราไม่สามารถย่างอาหารจากแคมป์ไฟใหญ่ได้ด้วยมึงรู้ปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้แค่เผากระดูก
เราทำได้แค่ ไม้เล็ก มึงสับอยู่ไหนสับอะไรเอ้ยไม่ต้องสับไม่ต้องสับไม่ต้องสับปล่อยให้มันขึ้นปล่อยให้มันขึ้นไม่ต้องสับเช้าแล้วเต้โอ้ โอ้เต้กูรู้แล้วเราอยู่ตรงไหน
ใครคือโอ
กูรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหนเต้
เราอยู่ตรงไหน
เราอยู่ใกล้ๆถ้ำไอ้นี่ถ้ำเรื่อยกับถ้ำเขาเรียกถ้ำอะไรนะ ถ้ำไอ้ดาบคาตานะ มานี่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 ทางนี้ทางนี้
อ๋อ นี่หรือเปล่าเนี่ยที่ทำเลของเราอะ
โอเคแล้ว นี่ไงตรงนี้เลยเนี่ยเขากว้างๆเราจะสร้างทับที่ของไอ้นี่เลยเว้ย ทับที่ของคนป่าเอ้ยแต่รู้สึกแถวนี้หินมันเยอะไปว่ะ
เฮ้ยแต่มึงรู้เปล่าว่า
จะทำหินเหรอ
พิธีของคนไทยอ่ะคือถ้าจะสร้างอะไรทับที่มันต้องทำพิธีก่อน
ฮะ มึงคิดว่าเรากลัวเหรอเรามีถึงดาบคาตานะเลยนะ
เฮ้ย
ดาบที่เฟี้ยวที่สุดไง
แต่เราเป็นคนไทยไงเราต้องทำพิธีให้มันถูกต้องเว้ยการที่เราจะสร้างที่เฮ้ยไอ้ปอนไอ้ปอนไอ้ปอนเฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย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 ไงเอาเฮ้ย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 ไงเอาเอาก่อนเลยสับเลยไม่ไงแล่เนื้อ เฮ้ยเต้เฮ้ย เอ้ยเต้พูดถึงแล้วก็เราจะสร้างบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่ดี
เราจะสร้างบ้านที่
บ้านใหญ่เลยไหม
ค่อนข้างที่จะใหญ่
เอาไหม
<coughs> แต่ว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ไหมเพราะว่าเราต้องการที่ทำ
โอเค
EP เยอะๆ
อ้าวเหรอโอเคถ้างั้นเปลี่ยน เราคงต้องสร้างบ้านเล็กตรงนี้เหมือนเดิม <laughs>
นี่ก็เล็กไปนี่ก็เล็กไป
แล้วเราก็สร้าง เอาเล็กไปเหรอโอเคโอเคโอเค ไม่ไงคือถ้าบ้านใหญ่มันใช้ถึง เท่านี้เลยนะ <laughs> ลงไปเอาเรื่อยไหม
ก็ บ้านเล็กเหมือนเดิมบ้านเล็กเหมือนเดิมบ้านเล็กเหมือนเดิม
<laughs>
แต่ว่าขอวางโพดีๆ
ประมาณนี้ได้ไหม ฮะ
มีน่าจะมีกองไฟ
กองไฟอ่ะให้มึงสร้างกด B ขึ้นกด B กด B
รู้แล้วแล้วก็เอาวางไว้
เดี๋ยวกูตัดไม้ไว้รอ
ตรงนี้โอเค
โอ้ย โอ้ my god ไม้รอ
ต้องการรถเข็นไม้ไม่เปลี่ยน
เดี๋ยว
อีแน่
หาไม้ก่อนแถวนี้จำได้ว่าตัดไปเยอะ
อี
พนักงานขนไม้มาแล้วจ้า
อีแน่
อือ หมับเขาให้
อี จัดไปหนึ่ง
ขาดไม้ไปเอาไม้แป๊บ
กูจะสร้างไอ้นี่ที่เก็บไม้
สร้างที่เก็บไม้อ่ะที่เก็บไม้เอาไว้ที่หลัง
ในการทำ ในการหมุนทุยหมุน
เคาะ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  เอ้ยอ้าว ทำอะไรของมึงเนี่ยฮะ เปลืองของไหม ไอ้ตี
เดี๋ยวกูตีเทียวแตกเลยเหรอ
มึงนี่
เฮ้ยเฮ้ยเสียงไอบีมอะไรจะมาวะเนี่ย อ่ะกูเซฟก่อนเลย ว้าย คนป่า ที่ออกนอกป่า มาดิมาดิ ไอบีมาเร็วๆดิไอเวน มา อีอ้าวนี่อ้าวนี่มาตัวเดียวกูจัดไปจัดไปจัด
เฮ้ยเตะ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 โอ้ย
โอ้ย
มึง เออ ลุงแทงลุงแทงไม่ไงแทง
เออเออ
แทงเลยแทงแม่งอยู่เงี้ย
ไอโจกระบาโจกระหมี่จูกระหมี่
แทง เดี๋ยว stamina ก่อนเอาไว้วิ่งป่ะ
แค่ลง stamina ก็หมดแล้วเนี่ย
ลงไปข้างล่าง ใช่เหรอไม่ลูดลงมันไม่เสียนะแต่ถ้าลูดขึ้นไม่แน่
รูดลงอะเสียแต่เสียค่อยๆเสีย ฮะ เฮ้ย
กูเล่นจนลืมเกมนี้ไปละ
เดี๋ยวนะ
โห
กู
เตะ
บั๊กมองเห็นตรงอื่นออกแล้วเข้าใหม่
มึงต้องขึ้นไม่ต้องออกเข้าใหม่ มึงจะกลับไปเกิดบ้านแล้วของที่อยู่ในตัวมึงตอนนี้มันจะหายไป ตอนนี้สิ่งที่มึงทำก็คือมึงสร้างแคมป์ไฟให้กูก่อนมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงขึ้นไปข้างบนนะมึงเนี่ยขึ้นเชือกไปขึ้นเชือกไป มึงขึ้นไปเออเอาแล้วทำไมมึงขึ้นไปอยู่นู่นเลยอะ
เรียบร้อย
ขึ้นดีๆมึงขึ้นไปอยู่นู่นเลย
อ้าวเฮ้ย
แล้วมึงก็
อะไรวะเนี่ย
ค่อยลงมาใหม่
อะไรวะ
หายยัง
อะไร
หายยัง
ของเกมวะเนี่ย